My beloved Odette.
เฮ้ยกลางเพื่อน
Let me hear your applause.
อุ้ยบนเพื่อนโดน เดี๋ยวพี่กำลังรีบไปน้องรอพี่แป๊บหนึ่ง รอพี่อีกแป๊บหนึ่ง <laughs> พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
I won't let my blood be justice.
นี่ไง สวน ไม่ โอ้ย ไม่ได้ค่ะ
Odette.
ไอ้น้องช่วยพี่ด้วย ไม่มาช่วยกูตีหน่อยวะเฮ้ยโลม เออเป็นคู่อะไรล่ะไม่ตาย ไอ้น้องจังหวะนี้แหละพี่ได้โชว์จ้วจ้ว
Spilled on those.
นี่ไม่ตาย โอ้ย นี่ เก็บไปก่อนหนึ่งตัวไอ้น้อง
Your team destroyed a turret.
เฮ้ยเจอ นั่นแหละจังหวะนี้แหละ เนี่ยโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยตายไง
For blood.
เฮ้ยไอ้น้องทำไร ไปไหน ไอ้น้องเก็บไปก่อน พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษปล่อยพี่ไปเถอะ
They seem so flawed in front of my perfect soul.
ไอ้น้องพี่มาช่วยแล้ว
Many wield swords, but I am the only sword master.
น้องพี่ขอตีก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปช่วยไหม ฮ่าฮ่าจังหวะนี้แหละพระเอกมาเร็ว แจ๊ะไม่โดน เนี่ยพี่ขอ แชะเฮ้ยมึงไม่ตายสักทีวะเออ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เอาไปนู่นแล้ว นี่อ่ะ น้อง อุ้ยไม่ได้สักตัว คืออะไร มาหน่อยไหมล่ะ อุ้ย น้องไม่ใช่ตัวนี้ จังหวะนี้แหละเชงเชงเนี่ยสวย
Solo kill.
ไอ้น้อง พี่มาแล้วโอ้นี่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  ไอ้น้องเป็นไงไปท่าสวยจัดอะท่าพี่สวยจัดอะ แต่ไม่ได้สักตัวเลยไง แบ่งพี่หน่อยก็ได้โอ้น้องชาย
Our inhibitor turret is under attack.
เออสมหน้าตายไปซะ ไม่อยากแบ่งพี่ดีนัก
Many wield swords, but I am the only sword master.
ไอ้น้อง
Gather up the Lord!
มีตัวหลงมาดิ นี่ไง ไอ้น้องฟาบแล้วก็แฟบเฮ้ยมึงมาจากไหนวะ แต่พี่เอาตัวนี้ไง นี่นี่ ไอ้น้อง
They seem so
ทำไร
my perfect.
เฮ้ยมาดิมาดิ นี่นี่ ปึ๊บปึ๊บไง ปึ๊บไงแล้วแฟบไงแล้วแฟบไง นี่ไง และพี่รอดไงจ๊ะนี่เฮ้ยเป็นไงอุ้ย ไอ้น้องไอ้น้อง โอเค โทษทีว่าพอดีพี่แม่งดวงแข็งวะ คนไม่ทำบุญมันก็แบบนี้ละวะไอ้น้อง
Your team destroyed a turret.
ยิงไปจากไหนวะเพื่อน เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
Killing spree.
สวยเลยแหละ ขนาดกูตั้งใจละทอดกูยังไม่ได้เลยเฮ้ยฮัลโหล อู้
Victory!
The darkness lingers.
An enemy has been slain.
ไอ้น้องก็มาดิ ไม่มาสักหน่อยอ่ะ เออนั่นแหละ
Satisfy my thirst.
น้องก็มาดิพี่ไม่กลัวหรอก อ้าวกำลังตีอยู่เลย
Enjoy your last moments.
ไอ้น้อง ก็มาดิก็มาดิ
Gather up the turtle!
The darkness lingers. Crimson embrace.
อ้าวเพื่อนพี่บายแล้วพี่ก็เลยมา เข้ามาเถอะ
Queen of
ตึง
Ally has
You have
เออ
Crimson embrace.
จังหวะนี้แหละพี่จะได้โชว์โหด ก็มาเหอะก็มาเหอะ1314พี่ไม่กลัวหรอก ฮ่าฮ่าตาย
Bathe in blood.
ฮะไอ้น้องก็มาเหอะ นี่ไงนี่ไง จะตายไง ไอ้น้องก็มาดิก็มาดิ นี่
I crave more.
ฮันนี่ฮันนี่ เรียกพี่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้น้อง
Bathe in blood.
ปึ๊บ พอชับนี่
Bathe in blood.
เอามาดิมาดิไอ้น้อง
Bathe in blood.
พี่ ตายซะ ไม่ตายเป็นไปได้ไงวะ ก็มาเฮอน้องชูทำพี่ไว้หลายทีแล้ว ดูสภาพน่าจะรอไปได้แต่ก็มาดินี่พี่ตายให้แล้วไอ้น้องเข้ามาเข้ามานั่นแหละสวยสวยสวย พี่มาต่อพี่มาต่อมามามาน้อง เอาไปไหนกันหมดล่ะ เอาไอ้น้อง ส่วนนี้แหละที่เข้าแล้วไงไอ้น้องมาดีมาดีบาดัง นั่นแหละ นี่แล้วพี่วันตีไง นี่ ไอ้น้อง และตัว damage เราอยู่ไหนเนี่ย มาดิเออนั่นแหละเพื่อน สวย
Look, even your blood can't wait to be with you.
เฮ้ยชูชู
Your last moment.
ไอ้น้องโอ้ยมันพุ่งมาเลย ถอย มาแน่ มันวาร์ปจะกลับบ้านเพื่อน
Are you lost, little lamb?
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละ โอเคโอเคโอเค เออเอาเข้าไป
We are all driven by our desire.
ไอ้น้องจังหวะนี้โอ้ยพี่สวยสวยสวยเลยสวยเลยไอ้น้องเอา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  โอเคโอเคโอเค รู้เรื่องครับพี่ชายโอ้ยอ้า
Victory!
ปกติแบนฟรังโกแต่เกมนี้ดัดนานลืม แล้วนี้คือบรรลัยช่วงต้น
เฮ้ยมึงเป็นไรมากไหมวะฟังโกะ ออกไปดิ เฮ้ย มึงไปทางไหนดีเนี่ย โอ้ยตายเพื่อน ช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดึงโดนดึงเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย พี่มาแล้วไอ้น้องแก้แค้น โอ้ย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 เออ ไอ้น้องมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว จังหวะนี้แหละพี่สวน ฟืบเนี่ย หนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยกูโดนได้ไงวะ ไอ้น้องพี่โดนอีกแล้ว ฮ่าฮ่า ไอ้น้องช่วยพี่ด้วย พี่ไม่ไหวแล้วโอ้ยเนี่ยหรือว่าพี่จะได้ ไอ้น้อง ฮ่าฮ่า ไอ้น้องเข้ามาดิ จังหวะนี้แหละ โอ้ยโอ้ยเอา
หลังจากนี้ได้เวลาโตกับของพี่ละ
อุ้ย ไอ้น้องไม่เอาได้ไหมอ่ะพี่ต้องติ่มก่อนอะ ไอ้น้อง เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนมาป้องกันในป้อม เอ้ย ขอโทษทีนะพี่ชายพอดีตอนนี้พี่ยังไม่สู้นะจ๊ะ พี่ต้องติ่มก่อนอะ พี่ไม่ไหวละพี่ตายเยอะเกินวะ ว้าพี่มาแล้ว ไอ้น้องลิงจิ๊กเจี๊ยกมาดิ นี่อ่ะนี่อ่ะ พี่ขอได้ไหมคิวนี้ จิ๊ก โอ้ย <laughs> มาลีเดินโพนี่มาลีเดินโพนี่
Turn at the Lord.
มาอีกวะไอ้น้อง
Solo kill.
พี่เตรียมสู้มาเลยน้อง มาพี่ดีแล้วตอนนี้พี่สู้มาแล้วพี่ดี เอา ไอ้น้อง My Little Pony My Little Pony ไอ้น้อง ช่วยไปด้วยเออ ไอ้น้อง My Little Pony My Little Pony ไอ้น้องลิงก็มาเหรอวะพิมพ์มาบู ดีดดีดพี่ดีดแล้วตอนเนี้ย ไอ้น้องก็มาเหอะก็มาเหอะ มาบู พี่มาแล้วบู ไอ้น้องรอมาพี่ก่อน มาพี่กำลังมา มาบู อุ้ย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 มาลีเดินโผนี่อุ้ย
Initiate retreat. Push first.
มาบู
Stand strong.
ไอ้น้อง
Battle spell on CD.
มาลีเดินโบนี่มาลีเดินโบนี่อ้าวพี่ลงมาแล้วนี่หว่าจบบ้านเพื่อนจบได้จบได้
Killing spree.
มาบู ฮีกับกระบี เร็วๆฮี ฮี น้อง แทบหลับแต่กลับมาได้ว่ะ
Victory!
โทษที